ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนานาที่เข้ามารับชมและเข้ามาติดตามคลิปวิดีโอคลิปนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็พาพี่ๆนานาออกมาใหม่เหมือนเดิมครับผมเป็น ครึ่งวันอีกแล้วครับก็ทำงานเสร็จก็แวะออกมาดูครับมากับเจ้าตัวลำเล็กนี้เลยครับผม มินิชัก20ครับ วันนี้ใส่ roller เส้นเดียวครับผมเปลี่ยนเป็น roller นะครับ roller แล้วก็เป็นยาง ของสมใจครับผม15รูป4นะครับตัวนี้ยางตั้งแต่2 ปีกว่าแล้วครับผมใช้นะ ใช้ดีครับผม มันไม่แข็งไม่อ่อนเกินไปครับใช้ดีแล้วก็ ลูกดอกก็จะเป็น35เซนตัวนี้เอาไว้ใช้กับ ชัก50นะครับผม50ผมจะใช้เป็น30เซนนะครับทดกับระยะรางนะครับผมที่ผมทำนะ เดี๋ยวมาลองดูว่าวันนี้จะมีผลงานจะเป็นยังไงนะครับผมกับตัวลำเล็กวันนี้ เมื่อวันก่อนเราไปยิงนะครับก็ ใช้ยาง2เส้นครับแต่ ผมมาวิเคราะห์ดูแล้วเหมือนกับยางมันทำงานไม่เต็มที่ครับเวลาเรา ใช้นะยาง2เส้นนะครับผมมันจะตีกันก่อนนะครับแล้วทำให้ยางเนี่ยวิ่งไม่เต็มที่ครับผม ทำให้ยิงระยะแบบประชันชิดหน่อยเนี่ยมันยังไม่ทะลุเลยนะบางทีมันก็อาจจะถอนนะครับผม วันนี้ลองมาใช้เป็น30เซนครับผมเงี่ยงหน้าครับหัวพอก ก็ลองเทสดูแล้วอยู่บ้านก็โอเคครับผม ยิงทะลุดีครับ เดี๋ยวเรามาติดตามดูครับพี่ๆนั่นนะว่าวันนี้จะมีผลงาน ให้นะพี่ๆนานาได้รับชมหรือเปล่านะครับ จะได้มี ตัวให้ยิงไหมวันนี้ นู่นครับเขาน่าจะมาหว่านปลาหรือเปล่าไม่แน่ใจเห็นเขา สาวพวก ผักขึ้น เดี๋ยวลองยิงดูระยะดูก่อน โอเค ถือว่าได้อยู่นะครับ ใส่ roller แล้วเสียงเปลี่ยนเลย โอ้ข้ามหลัง โอ้ข้ามหลัง แม่ ยกเผื่อเยอะไปหน่อย ข้ามหลังหนึ่งข้อมือ ไปครับผมเดี๋ยวเราย้ายไม้ดูดีกว่าครับ ตรงนี้ไม่เจอขึ้นเลยครับ บ่าย 2กว่าแล้วครับ ปลา ยังไม่เจอสักตัวเลยวันนี้ ไม่แน่ใจว่าเป็นปลาหรืออะไรดำๆเนี่ย มันเป็นเงาไม้ สาหร่ายหรือเปล่า มองยากครับ ไม่รู้จะไปนั่งที่ไหนมดแดงมันเยอะครับ ขึ้นไปมันก็มดกัดอีก ชนว่ะ โอ้ย ช่อนนี่ว่าคิดว่าไม่ใช่ช่อน ว่าดำๆอะไร โอ้ตัวไม่ใหญ่ <laughs> คิดว่าตัวใหญ่ โอ้โถเอ้ย เต็มแรกของวันนะนะโอ้โหนั่งนานมากตรงนี้ อู้ใสสวยอยู่ ใสดี เป็นไงล่ะไหนดูแผลดิ โอ้นี่ครับผม นี่เรียบร้อยครับได้ผลครับตัวนี้ไม่ถอนแน่นอนครับผมเงี้ยงหน้าครับทะลุครับแต่ไม่ทะลุหมดทะลุแค่เงี้ยงหน้า อย่างนี้ไม่รอดครับผม ไซส์สวยเลย หัวเกือบ3 นิ้วนะ4 ขีดเต็มที่ไม่เกินนั่นครับผม3 ถึง 4ครับ แต้มแรกครับผมก็นั่งรอนาน พอสมควรครับ นั่งเล่น TikTok อยู่นี่แหละ <laughs> บ่ายสอง เกือบครึ่งครับผมมานั่งอยู่ตรงนี้ครึ่งชั่วโมง เกือบ40 นาทีเลย เอา ครับแล้วนะ ฝนลงเม็ดแล้วนี่ไอ้ก้อนนี่ครับผม ตกแล้วครับ <laughs> โอ้โห จะมาตกอะไรตอนนี้แล้ว นะลงเม็ดแล้วครับ อ่ะครับผมพี่ๆนะนะมาสรุปผลงานของวันนี้ครับผมก็ได้มาตัว เดียวครับ ผลงานของมินิครับวันนี้ได้ยิงไป2บั้งเองครับ ครับผมเปลี่ยน roller ดูครับกับลูก30 เซนครับผมเงี้ยง2เงี้ยงนะครับ เกาะเงี้ยงนี่ ไม่มีหลุดครับ วันนี้ใช้เป็นยางของสมใจครับผมยางเก่าตั้งแต่2 ปีที่แล้วนะครับผมใช้ก็ยังใช้ดีครับผมก็มีอาจจะมีร่องรอยบ้างครับพวกนี้ แต่ก็ไม่มีปัญหาผมเนื้อเขาดีครับเนื้อมันหนาพวกนี้ ใช้ roller ครับผม อ่ะครับผมพี่ๆนะนะวันนี้ก็ได้มาตัวเดียวครับผมฝนตกมาแล้วครับเริ่มไล่มาแล้ว ผลงานวันนี้นี่ ไหลเข้าครับผม โอเคครับพี่ๆนะนะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเนื่องจากว่า บรรยากาศไม่อำนวยนะครับวันนี้ก็มีฝนไล่ลงมาแล้วนะ ก็ตกเริ่มมาใกล้แล้วครับผมโอ้ยมดแดง อ่ะครับผมเดี๋ยวเจอกัน EP หน้าครับผมสำหรับนาๆที่เข้ามารับชมใหม่นะครับผมถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ ไปแล้วผมฝนตกครับ กลับบ้านดีกว่าครับผม